แพรรี่ไม่รวยเหรอคะไม่รวยค่ะพี่น้ำเนย ไม่รวยทำไมถึงไม่คิดว่าตัวเรารวยเรายังไม่รวย ไม่รวยค่ะถ้ารวยไม่มานั่งขายทุเรียนแบบนี้หรอก ไม่รวยค่ะอย่าไปคิดว่ารวย ถ้าสมมติว่าเรามองตัวเองว่ารวยนะสมมติบางคนน่ะ สมมติบางคนมีเงินล้าน คิดว่าตัวเองรวยสมมติว่ารวยอ่ะโอ้ยฉันมีเงินเยอะแล้วนู่นนี่นั่นใช้เงินประมาท สมมตินะคะใช้เงินประมาทบางคนอย่าว่าแต่มีเงินล้านเลยมีเงินแสนก็คิดว่าโหตัวเองรวยละ จริงมันมีคนแบบนี้จริงๆนะคะแบบมีเงินแสนก็เริ่มแบบโอ้โหโออาละ แต่ไม่คิดว่าไอ้เงินที่ว่าตัวเองคิดว่าตัวเองรวยแล้วว่ามันพอให้ตัวเองแบบใช้สอยแบบสุรุ่ยสุร่ายได้กี่เดือนกี่วัน บางคนรวยเหมือนกันนะรวยอยู่เดือนหนึ่ง บางคนรวยอยู่2 อาทิตย์ หรือบางคนให้มากสุดเลย รวยอยู่ปีเดียว แล้วก็ประมาทไงพอมีเงินแล้วก็ประมาท ใช้สอยเงินแบบไม่มัธยัสถ์แล้วก็ไม่หาเพิ่ม แล้วก็ไม่หาเพิ่ม สุดท้ายพอเงินหมดปุ๊บก็กลับมาตกอับเหมือนเดิมประมาทในการใช้ชีวิตที่ฉันเห็นมาเยอะแล้วนะคนที่คิดว่าตัวเองรวยรวยรวยอะ สำหรับดิฉันดิฉันยังไม่คิดว่าตัวเองรวยถ้ามองถึงอนาคตนะคะถ้าเทียบกับอนาคตที่เรายังจะต้องใช้ชีวิตอยู่อีกเยอะและมีภาระหน้าที่ที่เราต้องทำอ่ะ เงินที่มีอยู่ตอนนี้ไม่รวยค่ะไม่รวยเลย ถ้าใช้ไม่เป็นก็หมดแป๊บเดียวหมดเลย หมด นะ อย่าประมาทแต่มีเงินเราก็ต้องแบบ มีก็ต้องหา มีก็ต้องหา หาให้ได้เยอะกว่าที่เราใช้อันเนี้ยชีวิตไม่มีทางล่มจมแน่ ถ้าเรา หาได้มากกว่าที่เราใช้ชีวิตเราจะไม่ล่มจมค่ะไม่ล่มจม แต่ถ้าเราใช้มากกว่าที่เราหานะล่มจม ล่มจมแน่นอน ล่มจม เวลาทำอะไรอ่ะแบบดิฉันนะถ้าเป็นดิฉันก็คือถ้าทำอะไรต้องมองเผื่ออนาคตเยอะๆว่า step มันคืออะไรเรามีอะไรที่เราจะต้องทำอยากทำ และสิ่งที่เราทำมันจะแบบ support คุณภาพชีวิตเรายังไงมันจะทำให้เรามีอยู่ดีกินดีมากขึ้นไหม เราจะแบบ ชีวิตเรามันจะไปในแง่ไหนแบบไหนเนี่ยมันต้องคิดแบบ เผื่ออนาคตอ่ะอย่าไปคิดแค่อย่าไปเห็นสั้นดีกว่ายาวคืออย่าไปคิดแค่เอาตัวรอดไปวัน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 เนี่ยมันไม่ได้หรอก ต้องคิดเผื่ออนาคตเยอะๆคนที่คิดเผื่ออนาคตเยอะๆจะยิ่งดี ทำไว้เผื่ออนาคตเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันเป็นยังไงแต่เราวางแผนไว้ให้มันดีที่สุดต่อให้สุดท้ายแผนที่เราวางไว้ชีวิตมันอาจจะไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ มันก็ยังดีกว่าไม่วางแผนเลย เข้าใจไหม ฉะนั้นก็คิดเผื่อวันข้างหน้าไว้เยอะๆอย่าประมาท ไม่มีการงานอันไหนเลยแม้แต่อย่างเดียวที่มันอยู่ดีๆแล้วมันสำเร็จได้โดยที่คุณไม่ลงมือทำไม่มีเด็ดขาด ไม่ว่าคุณจะมูไม่ว่าจะสายมูหรือไม่มู สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องทำมากน้อยคุณก็ต้องทำไม่มีการงานอันไหนหรือไม่มีความสำเร็จอันไหนที่ได้มาโดยปราศจากการลงมือทำไม่มีเลยสักอย่างหนึ่ง ไม่มีเลย ลองยกตัวอย่างมาที่อะไรที่มันได้อยู่ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องลงมือทำไม่มีจ้ะ นั้นเราจะไปมัวแต่มโนเพ้อฝันอยู่ไม่เอา ให้ดิฉันไปมัวแต่มโนเพ้อพบโอ้ยไม่เอาหรอก สังคมไทยมันเป็นสังคมที่ชอบแสวงหาผู้วิเศษมันก็โดนหลอกซ้ำๆอย่างนี้แหละแล้วพอเวลาใครไปบอกว่าโง่รับไม่ได้ด้วยนะ รับไม่ได้ฉะนั้นก็นั่นแหละก็ไม่ต้องไปว่ากันก็เวรใครกรรมมัน เวลาโดนหลอกขึ้นมาฉลาดเชียว พอเวลาโดนหลอกขึ้นมาฉลาดเชียววิ่งไปหาสื่อให้สื่อช่วยหาคนนั้นคนนี้แต่เวลาใครเตือนไม่ฟัง เวลาใครเตือนไม่ฟัง บ้องหูสักทีหนึ่งอีพวกนี้ มันต้องบ้องหูนะอีพวกเนี้ยมันไม่ค่อยจะตื่น มันไม่ค่อยจะตื่นใครเตือนใครว่าไม่ฟัง พอโดนหลอกแล้วฉลาดขึ้นมาทันทีเลยเขาหายขึ้นมาทันทีเลย เขาหายขึ้นมาทันทีจริง แล้วเห็นแบบว่าแต่ถ้าอย่าทำใจโดยการอยู่ที่เก่า อย่าทำใจโดยการอยู่ที่เดิมๆบรรยากาศเดิมๆนะคะ มันไม่ช่วยเชื่อดิฉัน ตอนที่ดิฉันมีปัญหาดิฉันกลับบ้านเลย ดิฉันคืนคอนโดเลยค่ะ ดิฉันคืนคอนโดเลย ดิฉันบอกกับตัวเองเลยว่าพอแล้ว ไม่อยู่อย่างนี้แล้ว ไม่อยากอยู่แบบคนที่รู้สึกว่าไม่มีคุณค่าในตัวเอง ไม่อยู่ ไม่อยู่ชีวิตเราต้องมีค่ามากกว่านี้ ดิฉันตัดสินใจคืนคอนโด คืนคอนโดเลยแล้วก็กลับบ้าน แล้วมันก็แป๊บเดียวทุกคนพอกลับบ้านมาอยู่บ้านมาทำงานมาเจอ สภาพแวดล้อมใหม่ๆมีที่ฮิวใจใหม่ๆแป๊บเดียวเลย แป๊บเดียวเลย แป๊บเดียว จิตใจกลับมาเข้มแข็งเหมือนเดิม รู้สึกแบบมีพลังบวกที่จะทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อคนรอบข้างเราที่ยังรักเรา ที่อยู่ข้างเคียงข้างเรา อย่าไปอยู่ที่เดิมๆอย่าไปอยู่ที่เดิมๆที่เดิมๆที่มันจะต้องเจอบรรยากาศเดิมๆมันจะยิ่งทำให้เราแบบจิตใจเรามันหดหู่ห่อเหี่ยวไม่ใช่หดหู่หรอห่อเหี่ยว อย่าอยู่ที่เก่า ถ้าเรามีทางเลือกนะอันนี้พูดถึงถ้ามีทางเลือกนะ เอาความทรงจำเก็บไว้ข้างหลังค่ะ เอาความทรงจำเก็บไว้ข้างหลัง โบกมือลามัน bye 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 <laughs> bye bye จ้ะ นะคะ อาจต้องใช้เวลาสักนิดนึงค่ะอาจต้องใช้เวลาในการฮีลใจนิดนึง ไม่ง่ายหรอกนะคะการลืมใครสักคนหนึ่งไม่ง่ายหรอกเพราะว่ากว่าเราจะสร้าง กว่าเราจะมีความรู้สึกดีๆได้มันใช้เวลานานนะ การที่เราจะมีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งได้มันใช้เวลานาน มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆรู้สึกรักเลยมันไม่ใช่ มันมีสตอรี่มันมีเรื่องราวมันมีความผูกพัน มันมีความผูกพัน ฉะนั้นกว่าที่เราจะลืมใครสักคนหนึ่งได้มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลา แต่นอกจากเวลาแล้วมันก็ต้องอาศัยสิ่งอื่น มันจะไปอาศัยเวลาอย่างเดียวไม่ได้ <laughs> ปัดซอยสอง ไม่รู้เรื่อง เขาพูดกันไปจนจบไปแล้วมันเพิ่งจะเข้ามา เขาพูดถึงกรณีพี่โอ มินโฮกับพี่โอเคยดูหรือเปล่าเขาจิ้นกัน แม่จันเดอะซีรีส์หล่อนเคยดูหรือเปล่า ประกรณ์ซอยสองหล่อนนี่ไม่เคยไม่ต้องมาหึงฉันหรอก ไม่ต้องมาหึงฉันหรอกค่ะฉันไม่ได้มีอะไรแล้วฉันแค่เล่าอดีตให้ฟัง ฉันแค่เล่าอดีตให้ FC ฉันฟังว่าฉันเคยอยู่ในความรู้สึกแบบเดียวกับพี่โอแต่ว่าฉันผ่านมันมาแล้ว ฉันผ่านมันมาแล้วทุกอย่างเป็นแค่เรื่องเล่าค่ะ ทุกอย่างเป็นแค่เรื่องเล่าฉันจะเป็นคนแบบชัดเจนกับตัวเองจะร้องไห้อีกไหมทุกคนเคยร้องไห้ค่ะทุกคนเคยร้องไห้ค่ะเป็นเรื่องปกติ จะร้องไห้ให้กับใครสักคนนั่นเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเรารักเขา การร้องไห้ไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจนะคะ คนเราจะร้องไห้ให้กับใครสักคนหนึ่งได้มันต้องมีความรู้สึกว่าเรารักเขา และเขาก็มีค่าพอที่จะให้เรารักด้วย ทุกวันนี้มีความสุขดี ตัวนี้มีความสุขดี แต่การที่เรามีความสุขไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เจอความทุกข์นะก็ต้องระวังนะ ยิ่งสุขมากก็ต้องระวังตัวให้มากเพราะความทุกข์มันจะมาแบบจู่โจมมาแบบที่เราไม่คาดคิด ระวังไว้ให้ดีชีวิตมันจะเล่นตลก ก็ให้เราคิดว่าเรามีพร้อมทุกอย่างสมบูรณ์ทุกอย่าง ความผิดหวังความไม่สมหวังอุบัติเหตุของชีวิตมันเกิดขึ้นได้เสมอ มันจะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมใจไว้ การที่เรามีเงินมีทองเยอะแยะมีความสุขสมหวังทุกอย่างมันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เจอความทุกข์นะมันเจอแน่ มันเจอแน่มีความรักความหวงแหนในสิ่งใดสิ่งนั้นนั่นแหละจะเป็นเหตุนำความทุกข์มาให้ มันจะต้องมีความผิดหวังความไม่สมหวังรออยู่เตรียมตัวได้เลย ฉะนั้นต่อให้คิดว่าโอ้ชีวิตเรามีความสุขทุกอย่างแล้วก็อย่าประมาทนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดเลย <laughs> ระวังให้ดีความทุกข์มันอาจจะจู่โจมมาตอนไหนก็ไม่รู้มันอาจจะโยนบททดสอบมาให้เราอ่ะมึงสุขนักใช่ไหมชีวิตมึงโยนมาปึ้งอ่ะให้มึงลองผิดหวังกับเรื่องนี้สิเนี่ยเห็นปะ เราจะต้องเจอแบบนี้ตลอดแหละในชีวิตเราอ่ะทุกคนมันจะต้องเจอ ต่อให้เรารู้สึกว่าโอเคทุกอย่างโอเคมากมันจะต้องเจอมันคือบททดสอบ ชีวิตอ่ะเหมือนต่อให้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ท่ามกลางคนมีมารยาทคนมีการศึกษา แต่ยังไงอะถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกกว้างเราก็จะต้องเจอคนเหี้ยกับคนไม่มีการศึกษาอยู่ดี มันคือปกติของมนุษย์ ฉะนั้นหน้าที่เราคือต้องเตรียมพร้อมมันต้องเตรียมพร้อม ต้องเตรียมพร้อมถ้าเราจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกกว้างเราต้องเตรียมพร้อม ไม่ได้หลอกด่ามันนะแต่พูดแบบให้เข้าใจว่าโลกของความเป็นจริงอ่ะมันเป็นแบบเนี้ย มันจะต้องเจอ มันไม่ใช่ว่ามันจะมีทุกอย่างที่มันแบบสมใจเราหรอกมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ สังคมมันก็นั่นแหละธรรมดา มีทั้งคนมีการศึกษาคนไม่มีการศึกษาคนมีมารยาทคนไร้มารยาท เข้าใจหรือยังว่าทำไมดิฉันถึงต้องมีหลายบทบาท ทำไมคุณเข้าใจหรือยังว่าทำไมดิฉันต้องมีแบบหลาย part อ่ะ <laughs> ก็เพราะแบบนี้แหละ <laughs> นี่ก็เพราะแบบนี้แหละเพราะว่าโลกชีวิตจริงมันโหดร้าย ชีวิตจริงมันโหดร้ายโลกนี้ไม่เหมาะสำหรับคนอ่อนแอนะคะ อ่อนแออยู่บนโลกนี้ไม่ได้หรอกเราต้องฉีดวัคซีนให้ตัวเองเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เข้มแข็งแต่ไม่กระด้าง